เจริญสุขญาติโยมสาธุชนผู้ฟังรายการทุกท่าน วันนี้พบกับรายการธรรมะสู่สันติอีกเช่นเคยเป็นประจำในวันและเวลาเดียวกันนี้ วันนี้อาตมาภาพจะได้นำเสนอ ธรรมะ บรรณาการแด่ท่านสาธุชนเป็นประจำ วันนี้ขอนำเสนอในเรื่อง พระคุณของแม่ซึ่งเป็นตอนที่2ต่อจากคราวที่แล้ว ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระมหาเสริมชัยชยมังคโล ได้ บันทึกเทปรายการพบผู้นำที่แพร่ภาพออกอากาศทางสถานีเคเบิลทีวีช่อง 15 ราชบุรีดำเนินรายการโดย คุณอภิชาญ ปานปรีชา เจ้าของรายการและพิธีกร เนื้อหาสาระในตอนที่2นี้จะเป็นหน้าที่ของกุลบุตรกุลธิดาพึงประพฤติปฏิบัติ ต่อผู้มีอุปการะคุณ จึงขอเชิญท่านสาธุชนผู้ฟังรายการทุกท่าน มาตั้งใจสดับ รับฟังพระธรรม มาบรรยายในเรื่องพระคุณของแม่โดยพร้อมกันณบัดนี้
ช่วงที่2ครับ วันนี้พบผู้นำได้รับความเมตตาอนุเคราะห์จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระมหาเสริมชัยชยมังคโล เจ้าวาดวัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามอำเภอดำเนินสะดวกครับที่ได้เมตตามาร่วมสนทนาในพบผู้นำในวันนี้ครับ พระเดชพระคุณครับเมื่อกี้พระเดชพระคุณพูดถึงพระคุณของแม่ในวันแม่แห่งชาติวันนี้ ลูกๆหรือว่าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรับฟังตรงนี้คงจะซาบซึ้งคงอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วถ้าเราเป็นลูกนั้นจะตอบแทนพระคุณของผู้เป็นแม่ยังไงครับพระเดชพระคุณครับ
ขอบคุณฮะขอบคุณ เจริญสุขเจริญพร ลูกๆทั้งหลาย
ครับ
ของพ่อแม่ เมื่อพ่อแม่และโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เรากล่าวพระคุณของแม่มีอุปการะคุณอย่างมากอย่างใหญ่หลวง ต่อลูกอย่างนี้แล้ว ลูกควรจะ แสดงความกตัญญูกตเวทิตาธรรม คือระลึกถึงพระคุณของท่านอยู่เสมอ และคิดตอบแทนท่านอยู่เสมอ เมื่อมีโอกาสมีกำลังทำได้จงทำการตอบแทนพระคุณของ พ่อแม่ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่นั้น ก็มี การกระทำตอบแทนพระคุณในสองระดับ ระดับที่หนึ่งในระดับโลกียธรรมหมายความว่าเป็นคุณความดีในระดับโลกโลก เมื่อได้กระทำไปแล้วย่อมให้ผลเป็นความเจริญและสันติสุขในชีวิตของตนเรียกว่าเป็นสิริมงคลแก่ตนเองนั่นเอง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ได้ทรงจัด พ่อแม่ ไว้ในฐานะทิศเบื้องหน้า ซึ่ง ให้ทรงให้ความสำคัญอย่างสูง เพราะฉะนั้น ลูกๆเมื่อรู้อุปการะคุณของพ่อแม่มีมากอย่างนี้ก็พึงตอบแทนท่าน อย่างน้อยใน5ประการต่อไปนี้ ประการที่1เมื่อท่านเลี้ยงเรามา เราพึงเลี้ยงตอบท่าน การเลี้ยงตอบท่านนี่ นับตั้งแต่ว่าเมื่อเรามีกำลัง ทรัพย์กำลังกายสติปัญญาความสามารถพอ เพียงไร เราก็คิดตอบแทนท่าน การตอบแทนโดยการเลี้ยงตอบท่านนั้นได้แก่การ ตอบแทนท่านบูชาคุณท่านด้วยปัจจัยสี่ซึ่งเราท่านทั้งหลายคงทราบดีหมายถึงอาหารอะไรดีๆนึกถึงพ่อแม่ เอาไปส่งไปให้พ่อแม่ท่านได้รับทานท่านจะชื่นใจที่สุดเลย ในเมื่อท่านได้รับ สิ่งที่ลูกนำมาให้แม้แต่ลูกเล็กๆเนี่ย บางที ได้ขนมอะไรดีๆมาแล้วยังมาให้แม่เนี่ยแม่ชื่นใจที่สุดอันนี้ให้สังเกตดูบางทีพ่อแม่ไม่ได้ต้องการเลย แต่ว่าด้วยน้ำใจของลูกที่ทดแทนบุญคุณพ่อแม่นะพ่อแม่ชื่นใจที่สุด นอกจากนั้นก็มีเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่มทั้งหลายหรือเครื่อง ชอบใจทั้งหลายที่พ่อแม่ชอบเราก็เอามาให้ตลอดทั้งความสะดวกทั้งหลายเช่นว่าบางทีพ่อแม่อยากจะไปวัดไปวาอย่างนี้ลูกก็พึงตอบแทนท่านโดยประการว่าช่วยขับรถไปส่งหรือนำไปส่งอย่างนี้เป็นต้นนี่เป็นเรื่องสำคัญที่ลูกพึงตอบแทนพ่อแม่ด้วยปัจจัยสี่ มีอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคดูแลท่าน เหมือนกับท่านที่เคยดูแลเรา นั่นแหละจะเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง อย่าให้เป็นคล้ายกับว่า แม่เลี้ยงลูกหลายคนได้สบายๆไม่ว่าอยากดีมีจนเลี้ยงลูกได้เสมอแต่ถึงคราวลูกโตใหญ่ลูกหลายคนเลี้ยงแม่ไม่ได้ นี่ขออย่าให้เป็นอย่างนั้นอันนี้ให้นึกถึงหัวอกของแม่ให้ดีที่สุดประการที่สองช่วยทำกิจการงานของท่านด้วยดี เหมือนอย่าง ลูกบางคนนะบางทีพ่อแม่จะเรียกใช้สอยบ้างนี่หลีกเลี่ยงไม่พอใจหรือไม่ก็ไม่มีน้ำใจต่อพ่อแม่ปล่อยให้แม่นั่นนะทำงานคลุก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 อยู่โดยลูกนั้น ขี้เกียจ แล้วก็ไม่นำพาอย่างนี้แสดงว่าลูกไม่นึกถึงพระคุณของพ่อแม่และโดยเฉพาะแม่เนี่ยลำบากเพราะลูกมามากทำไมลูกจะตอบแทนคุณพ่อแม่อย่างนี้ไม่ได้ถ้าลูกที่ดีนั้นพึงจะต้องตอบแทนช่วยเหลือท่านทุกอย่างท่านแก่แล้วมีอะไรเราช่วยท่านนี่เรียกว่าช่วยทำกิจของท่านเหมือนอย่างเมื่อกี้ หลวงพ่อได้บอกว่า บางครั้งพ่อแม่อยากจะไปวัดไปวาลูกมีรถมีราก็ควรจะไปส่งท่านบ้างไม่ใช่ไปหาความสุขส่วนตัวอย่างนี้เป็นต้นนี่เรียกว่าช่วยทำกิจของท่าน ประการที่3ลูกพึงดำรงวงศกุลของท่านให้ดีอย่าเป็นลูกที่ไม่ดีแล้วก็ทำให้เสียชื่อเสียวงศกุลของท่าน ควรจะดำรงวงศกุลของท่านด้วยดีประการที่4ควรจะกระทำตนให้เหมาะสมกับเป็นผู้ที่จะควรได้รับมรดกจากท่าน บางคนสำเลเทเมา ติดอยู่ในอบายมุขเป็นนักเลงการพนันนักเลงผู้หญิงนักเลงสุรายาเสพติดทั้งหลายอย่างนี้ถ้าพ่อแม่ให้มรดกไปก็แย่แล้ว แล้วก็ เสียหายทั้งที่พ่อแม่อุตส่าห์เก็บงำไว้ให้ตนสร้างไว้ให้แก่ตนแต่ลูกทำลายเสียนี่เรียกว่าลูกไม่รู้จักบุญคุณของพ่อแม่เพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดสำคัญที่ลูกจะพึงกระทำให้พ่อแม่นี่ชื่นใจคือว่ากระทำตนให้สมกับเป็นบุคคลที่จะพึงได้รับทรัพย์สมบัติหรือเป็นทายาทของท่าน และประการที่5ที่ เรา ต้องไม่ลืมนะ ก็คือว่าเมื่อท่าน สิ้นชีวิตไปแล้วพึงทำบุญอุทิศให้ท่านตรงนี้อาตมาจะชี้ให้เห็นนิดหน่อยบางคนนี่ในขณะพ่อแม่มีชีวิตอยู่ไม่คิดที่จะตอบแทนคุณท่าน หลงสนุกหลงสบายไปแต่ส่วนตนครั้นพ่อแม่สิ้นชีวิตไปแล้วตอนนี้แหละถึงจะนึกได้ว่าอ๋อเราสูญเสียสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตไปแล้วมาทำบุญอุทิศให้ท่านในภายหลังอย่างนี้ ก็ดีอยู่แต่ยังไม่ดีแท้ดีแท้ต้องตอบแทนคุณท่านในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ แล้วแม้ท่าน ล่วงลับไปแล้วเราก็ตอบแทนคุณท่านเหล่านี้ก็เป็นเรื่องราวที่ว่าลูกควรจะตอบแทนคุณท่านด้วยอาการอย่างนี้5ประการนี้ในระดับโลกียธรรม แต่ว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้นะว่าพระคุณของพ่อแม่เนี่ยตอบแทนคุณท่านในระดับโลกียธรรมนั้น ท่านได้รับความสุขเพียงชาตินี้ชาติเดียวเพราะฉะนั้นถ้าจะนับอุปการะคุณของพ่อแม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่นี่แหละแม้จะคลอดลูกบางทีตายเป็นไม่รู้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นพระคุณของท่านนี่เท่าชีวิตหรือยิ่งกว่าชีวิตเนี่ยเราเป็นตัวเป็นตนมาก็เพราะแม่นั่นแหละนะเพราะฉะนั้นการตอบแทนคุณพ่อแม่ เพียงด้วยระดับโลกียธรรมเนี่ยยังไม่คุ้มกับพระคุณของพ่อแม่ อันนี้นะ ท่านเปรียบอย่างไรท่านเปรียบไว้ว่าอย่างนี้ พระสิริมังคลาจารย์ ได้ แสดงอธิบาย ขยายความพระพุทธดำรัสของพระพุทธเจ้าในข้อนี้ท่านได้แสดงยกตัวอย่างให้ฟังว่า ถ้าลูกที่กตัญญูต่อพ่อแม่ จะเลี้ยงดูพ่อแม่อย่างดีที่สุดตลอดชีวิตเช่นว่าเอาแม่วางไว้บ่าขวา เอาพ่อวางไว้บ่าซ้าย เลี้ยงดูท่านอย่างดีไม่รังเกียจแม้ท่านจะถ่ายอุจจาระปัสสาวะรดก็ไม่รังเกียจเลี้ยงดูท่านอย่างดีนี่อุปมาอุปไมยนะแม้ถึงเพียงนี้จนตลอดชีวิตนั้นก็ไม่คุ้มกับพระคุณของพ่อแม่ และหรือแม้ว่าลูกนั้นจะมีอำนาจสิทธิ์ขาดสามารถที่จะสถาปนาพ่อเป็นพระมหาจักรพรรดิ สถาปนาแม่เป็นพระอัครมเหสี แม้นั้นให้ท่านมีความสุขสบายตลอดชีวิตก็ยังไม่คุ้มกับพระคุณของพ่อแม่ เพราะ ท่านมีความสุขเพียงชาตินี้ชาติเดียว และถ้าว่าพ่อแม่เป็นมิจฉาทิฏฐิ คิดผิดรู้ผิดเห็นผิดทำผิดพูดผิด ทำนองคลองธรรม แล้วผลจากกรรมที่ไม่ดีนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อก่อนแตกกายทำลายขันธ์คือตายจะเป็นชนกกรรมนำท่านไปสู่ทุกขติภูมิ ไปเกิดเป็นเปรตบ้างสัตว์นรกบ้างอสุรกายบ้างสัตว์เดรัจฉานบ้างตามกรรม และญาติโยมสาธุชนอย่านึกว่านรกสวรรค์ไม่มีนะมีเป็นพระพุทธดำรัสไม่ต้องสงสัยแต่ว่ามีอย่างไรค่อยคุยกันวันหลังแต่วันนี้เอาง่ายๆก่อนว่าระวังว่าการกระทำผิดต่อพ่อแม่ มีโทษมากนะแต่ว่า จะกล่าวจำเพาะในส่วนของพระคุณของพ่อแม่ในข้อนี้ก่อนเพราะฉะนั้นการที่จะตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ให้คุ้มพระคุณของพ่อแม่นั้นท่านว่าจงตอบแทนด้วยโลกุตตรธรรม คือว่า พ่อแม่ที่ยังไม่มีศรัทธาในพระรัตนตรัยคือในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ลูกหญิงลูกชายใดนำพ่อแม่ที่ยังไม่มีศรัทธา ให้กลับมามีศรัทธา ที่มีศรัทธาน้อยให้มีศรัทธามากที่มากดีอยู่แล้วให้เจริญและแก่กล้าและให้มั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไป อย่างนี้จึงจะคุ้มกับพระคุณของพ่อแม่ เหตุเพราะอะไรเพราะว่าพ่อแม่ที่ยังไม่มีศรัทธา ต่อพระรัตนตรัยนั้นย่อมจะไม่รู้เรื่องบาปบุญคุณโทษตามที่เป็นจริงไม่รู้ทางเจริญทางเสื่อมตามที่เป็นจริงท่านก็จะคิดผิดเห็นผิดรู้ผิดพูดผิดทำผิดแต่เมื่อท่านกลับมาศรัทธาในพระรัตนตรัยแล้วท่านจะรู้เมื่อรู้แล้วท่านก็จะเลิกละทางไม่ดี และ ความคิดเห็นที่ไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมปฏิบัติอยู่ในหนทางที่ดีและดำเนินชีวิตไปในทางถูกต้องตามทำนองคลองธรรมถึงความสิ้นทุกข์ทั้งปวงและถึงบรมสุขได้อย่างนี้ก็จะเป็นการทดแทนพระคุณของพ่อแม่ที่คุ้มกับพระคุณของพ่อแม่เจริญพร
ครับครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อครับที่ฟังมาตรงนี้คือพระคุณของแม่แล้วก็ลูกมีหน้าที่ที่ต้องตอบแทนพระคุณของแม่ในภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันมีข่าวที่ปรากฏบ่อยๆว่าลูกนั้นประพฤติผิดในพ่อแม่ตรงนี้คงจะต้องขอให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้พูดถึงโทษถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับลูกที่นอกจากจะไม่ตอบแทนพระคุณพ่อแม่แล้วยังประพฤติผิดล่วงละเมิดในพ่อแม่ครับพระเดชพระคุณครับ
อ๋อขอบคุณมากเรื่องการล่วงเกินพ่อแม่นี่โทษหนักกว่าธรรมดา
ครับ ครับ
โทษตามกฎหมาย นะล่วงเกินจะเป็นทุบตีก็ดีหรือฆ่าก็ดีมีโทษหนักกว่าการกระทำโดยทั่วไป แต่โทษ ตามกฎแห่งกรรมนั้นมีมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่กระทำปิตุฆาตมาตุฆาตคือฆ่ามารดาบิดามารดานั้น แต่กายทำลายขันธ์ไปแล้ว ได้รับโทษหนักเป็นอนันตริยกรรม
ครับ
คือจะต้องได้รับโทษก่อนหมายความว่าต้องไปเกิดในทุกขติภูมิคือเป็นสัตว์นรกในอเวจีมหานรก และถ้าเบาออกมาหน่อยก็อาจจะใกล้เคียงกันนั้นเช่นพระเจ้าอาชาติศัตรูซึ่งเคยกระทำปิตุฆาตฆ่าพระราชบิดาคือพระเจ้าพิมพิสารแต่ภายหลังกลับเป็นสัมมาทิฏฐิแล้วเมื่อตายลงก็ไปเกิดในโลหะกุมพีเจริญพร
ครับก็เป็นสิ่งที่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนก็คงจะต้องตระหนักนะครับว่าการที่ คุณพ่อคุณแม่นั้นมีพระคุณต่อเรานั้นสิ่งที่เราจะต้องทำคือการตอบแทนนอกจากไม่ตอบแทนบางคนที่ประพฤติผิดในพ่อแม่ผู้มีพระคุณนั้นอย่างที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้บอกพวกเรานะครับว่ามีโทษมหันต์ทีเดียวเป็นอนันตริยกรรมด้วยบางครั้งที่กระทำลงไปครับคงจะถึงช่วงสุดท้ายครับหลวงพ่อครับอยากให้หลวงพ่อฝากสิ่งที่เป็นมงคลกับพี่น้องประชาชนเนื่องจากวันนี้เป็นวันมงคลของชาวไทยวันเฉลิมพระชนมพรรษาขององค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถครับหลวงพ่อครับ
ขอเจริญพร สำหรับ ประชาชนชาวไทยซึ่งเป็นเสมือน ลูกๆของพระแม่ของชาติคือ พระนางเจ้าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนั้น ที่จะกระทำตอบแทนพระคุณ ท่านหรือพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ก็คือตั้งใจประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ ท่านจะได้เบาใจพระองค์ท่านจะได้เบาใจเท่านี้พระองค์ก็ชื่นใจแล้วนี่เป็นข้อที่หนึ่งสำหรับที่จะตอบแทนพระคุณหรือพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถส่วนพ่อแม่นั้นอะไรที่ท่านชื่นใจจงทำอะไรที่ดีจงทำอะไรที่ไม่ดีอย่าทำอะไรที่ล่วงล้ำก้ำเกินท่านก็จงอย่าทำและลูกใดที่ยังไม่เคยกราบพ่อแม่เมื่อรู้พระคุณของพ่อแม่กลับไปกราบพ่อแม่ซะดูซิว่าท่านจะมีปฏิกิริยาอย่างไรอาตมาเคยประสบพบเห็นนะผู้ที่ระลึกถึงพระคุณของพ่อแม่ลูกๆเนี่ยบางทีไหว้พ่อแม่ก็ไม่เป็นกราบพ่อแม่ไม่เป็นลองไปกราบสักทีว่าเดี๋ยวนี้ลูกนึกถึงพระคุณของพ่อแม่แล้วรู้แล้วจะไม่ดื้อดึงต่อพ่อแม่แล้วไปกราบที่ตักของท่านเท่านี้แหละท่านจะปลื้มปิติจนอาจจะถึงน้ำตาไหลแล้วก็รักลูกแล้วก็ชื่นอกชื่นใจเป็นการยืดอายุพ่อแม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่ผู้เคยมีความทุกข์ยากเพราะเรามาตลอดชีวิตเจริญพร
ครับ ตรงนี้ผมคงไม่ต้องสรุปอะไรมากครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับอย่างที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เมตตาที่จะนำธรรมะแล้วก็มาอธิบายถึง ความ พระคุณของแม่เนื่องในวันมงคลในวันนี้วันที่ 12 สิงหาเฉลิมพระชนมพรรษาขององค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถครับผมคงจะต้องขอบอกท่านผู้ชมท่านผู้ฟังตรงนี้ว่าจริงๆแล้วคงจะไม่มีอะไรที่จะเปรียบเสมือนน้ำทิพย์ชโลมใจให้กับแม่ได้นอกจากการที่ได้รับทราบข่าวว่าลูกนั้นประสบความสำเร็จมีหน้ามีตามีความสุขครับแล้วก็เช่นเดียวกันครับคงจะไม่มีความทุกข์ใจอะไรที่แม่จะได้รับมากกว่าความทุกข์ที่ได้รับทราบว่าลูกนั้นมีความทุกข์ยากลำบากและรับความเดือดร้อนครับวันนี้รายการพบผู้นำต้องขอกราบพระเดชพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระมหาเสริมชัยชยมังคโลครับที่ได้เมตตามาร่วมสนทนาในพบผู้นำวันนี้ครับขอกราบพระเดชพระคุณครับ
เจริญสุขเจริญพรครับ
ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง การบูชาในสิ่งที่ควรบูชาเป็นมงคลอันสูงสุด ขอเชิญกราบนมัสการพระประธานพุทธชัยมงคลและพระคู่บารมีพระประธานที่ประดิษฐานณอุโบสถวัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี และเชิญชมนิทรรศการพระบรมสารีริกธาตุที่สำคัญอีกมากมาย การบูชาในสิ่งที่ควรบูชา ย่อมนำมาซึ่งความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต พิเศษเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ เปิดโอกาสให้สาธุชนกราบนมัสการอย่างใกล้ชิดตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไป เดือดร้อนมีทุกข์ใจ เข้าวัดไซกราบพระพุทธชัยมงคล ที่สาธุชนได้รับฟังจบลงไปแล้วนั้นก็เป็นการสนทนาธรรม ในเรื่องพระคุณของแม่ ซึ่งเป็นตอนที่ 2ว่าด้วยเรื่อง หน้าที่ของกุลบุตร พึงปฏิบัติต่อมารดาบิดา พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ได้อธิบายขยายความให้แก่สาธุชนได้รับฟังเป็นที่เข้าใจกันดีแล้ว และในช่วงท้ายของการสนทนานั้นพระเดชพระคุณยังได้กล่าวถึง โทษของการที่ กุลบุตรกุลธิดาประพฤติผิดในมารดาบิดา ซึ่ง หลวงพ่อก็ได้ยก ในเรื่องของพระเจ้าอชาตศัตรูที่ประพฤติผิดในพระราชบิดาคือพระเจ้าพิมพิสาร ได้ ปลงพระชน พระเจ้าพิมพิสารเป็นปิตุฆาตซึ่งเป็นอนันตริยกรรมและก็ได้เสวยทุกข์ใน โลหะกุมพีดังที่หลวงพ่อได้กล่าวให้ฟังแล้ว และยังมีมาตัวอย่างที่มีมาใน ชาดก คัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นเรื่องของการประพฤติผิดในมารดาเช่นกันวันนี้อาตมาจะขอนำมาสู่ท่านสาธุชน เพื่อเสริมตัวอย่างให้ชัดเจนยิ่งขึ้นจากที่หลวงพ่อได้ยกมาแล้วหนึ่งตัวอย่างของการประพฤติผิดในมารดาบิดา ซึ่งเรื่องมาใน อรรถกถาจตุทวารชาดก ทัศกนิบาต ความโดยย่อมีดังนี้ ดังได้สดับมา ในการแห่งพระพุทธเจ้า พระนามว่ากัสสปะทศพล บุตรของเศรษฐี มีสมบัติ80 โกฏ ในกรุงพาราณสี ได้มีชื่อว่า นายมิตตวินทุกะ ซึ่งเป็นคนทุศีลเป็นผู้ไม่มีศรัทธาไม่มีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย หลังจาก บิดาของเขาล่วงไปแล้ว ก็อยู่กับมารดา ส่วนมารดาของเขานั้นเป็นผู้มีศีลมีธรรม ปฏิบัติในพระศาสนา จนได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน จึง มาคิดว่า บุตรของเรานั้น เป็นผู้ทุศีล ไม่มีศรัทธาความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยเลยไม่รู้จักพระจากเจ้าซะเลย เราจะทำยังไงดีทรัพย์ของเรามากมายนี้จึงจะดำรงอยู่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดขืนปล่อยให้เป็นอย่างนี้ บุตรก็คงจะ เอาทรัพย์สมบัติที่มีอยู่นี้ไปล้างผลาญซะหมด นางจึงออกอุบายด้วยความเป็นผู้ฉลาดในกุศโลบาย คือ วันหนึ่ง มารดาของมิตรวินทุกะนั้นได้พูดกับลูก รักของตัวเองว่า พ่อจงไปรักษาศีลจงไปฟังธรรมที่วัด ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ แล้ว จึงกลับมา พอกลับมาแล้วมาร คือแม่จะ ให้ทรัพย์เจ้า1,000ด้วยความปรารถนาในทรัพย์นายมิตรวินทุกะจึงรับปากที่จะไปวัด นะพอถึงวันอุโบสถ ก็ไปวัด แม่ก็มีความดีอกดีใจที่ลูกจะไปฟังธรรมไปรักษาศีลอุโบสถ กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่หารู้ไม่ว่านายมิตรวินทุกานั้นพอไปถึงวัดแล้วก็ไม่ได้ไปฟังธรรมไม่ได้ไปรักษาศีลดังความตั้งใจของมารดาเลย แต่กลับไปนอนหลบมุมอยู่อีก ข้างวิหารแห่งหนึ่ง พอผ่านวันผ่านคืน ของวันพระวันธรรมสวนะไปแล้วก็กลับมา พอกลับ มาถึงบ้าน แม่ก็เห็นลูกมาตั้งแต่ไกลก็นึกดีใจว่าลูกชายของเรามาแล้ว ได้เตรียมข้าวปลาอาหาร และก็เตรียมของที่จะใส่บาตร ให้แก่พระภิกษุสงฆ์เพราะปกตินั้นผู้ที่ไปรักษาศีลที่วัด ธรรมเนียมในสมัยนั้นก็จะนิมนต์พระธรรมกถึกหรือว่าพระภิกษุสงฆ์ใน วัดนั้นๆมาที่บ้านเพื่อมารับภัตตาหารด้วย นางผู้เป็นมารดานั้นก็เตรียมข้าวของไว้ พอมาถึง ลูก ก็ทวงถามเลยว่า ทรัพย์1,000ของผมอยู่ไหน นะเอามาซะดีๆ ส่วนมารดาก็บอกว่าใจเย็นๆเดี๋ยววันนี้ต้องได้แน่ๆแต่ให้ดื่ม น้ำดื่ม ฉันข้าวหรือรับประทานอาหารซะก่อน นะ ก็ไม่ยอมจะเอาแต่ทรัพย์อย่างเดียวจนมารดาต้องเอาทรัพย์มาให้และก็ถามถึงพระเถระ นะก็ไม่มีเพราะว่าแกไม่ได้ นิมนต์พระมาด้วยเพราะไปนอนหลับพอตื่นขึ้นมาก็พอเช้ารุ่งขึ้นได้อรุณก็กลับเข้าบ้านเพื่อต้องการทรัพย์ ของมารดาเท่านั้นเอง แล้วแกก็นำทรัพย์1,000นั้นไปประกอบ อาชีพได้ทรัพย์มา มากพอสมควร จึงบอกกับมารดาว่า จะไปล่องเรือ จะไปค้าขายทางเรือละ นะ มารดานั้นก็ห้ามว่าอย่าไปเลย นะการค้าขายทางเรือนั่นมัน มีอันตรายมากนะทรัพย์ของเราก็มีอยู่พอสมควรแล้วละเจ้าบริหารอยู่ทางนี้ก็คงจะนะพออยู่พอกินอยู่หรอกคงไม่ถึงต้องไปค้าขายทางเรือก็ไม่ฟังนะ แล้วก็ดันทุรังที่จะไปไม่เชื่อฟังมารดาบิดา มารดาบิดาก็จับที่ข้อมือ ดึงไว้นะด้วยความรักบุตรก็สลัดมือออกจากมารดาแล้วก็ ทุบตีมารดาแล้วก็ลงเรือไปค้าขายกับ ชาวเรืออีกจำนวนหนึ่ง นี้คือการทำความผิดในมารดาบิดาของนายมิตรวินทุกะเพียงแค่เท่านี้นะ ทีนี้ผล จะเป็นอย่างไร อาตมาจะขอนำมาสู่ท่านสาธุชน หลังจากเรือนั้นได้แล่นไปสู่กลางมหาสมุทรนะเพื่อกะทำการค้าขาย พอไปได้ถึง7 วัน เรือนั้นเกิดหยุดในท่ามกลางมหาสมุทร ในสมัยนั้นถ้าเกิดเรือแล่นไปโดยปกติแล้วเกิดหยุดในกลางทะเลอย่างนั้นเขาก็จะมีธรรมเนียมว่า ในเรือลำนั้นจะต้องมีคนกาลกินีอยู่แน่นอน คนเคยประพฤติผิด สักสิ่งสักอย่างหนึ่งแล้วลงเรือมา เขาก็เลยจับสลากหาคนกาลกินี พอจับสลากไปคนในเรือทั้งหมดสลากกาลกินีนั้นก็ไปตกอยู่กับนายมิตรวินทุกะถึง3 ครั้ง นะชาวเรือทั้งหมดจึงปรึกษากันว่า คนทั้งหมดอย่าได้วิบัติฉิบหายไปเพราะนายมิตรวินทุกะคนเดียวนี้เลย เราช่วยกันจับเขาโยนลงกลางทะเลแล้วค่อยไปค้าขายต่อกันเถอะ มีมติกันเป็นเช่นนั้นก็เลยจับนายมิตรวินทุกะนั้นใส่แพน้อยให้ล่องไปตามยถากรรม แล้วก็ พอทำอย่างนั้นแล้วเรือก็แล่นไปสู่มหาสมุทรสู่ ถิ่นที่จะไปค้าขายได้โดยสะดวก กล่าวถึงนายมิตรวินทุกะ หลังจากที่โดนลอยแพแล้ว ก็ไปตามยถากรรม ได้ไปพบเกาะแห่งหนึ่ง เกาะแห่งนั้นก็เป็นเกาะที่ ปรากฏแก่นายมิตรวินทุกะนั้น เป็นเหมือนกับเมืองเมืองหนึ่ง นะ เป็นเหมือนกับเมืองเมืองหนึ่ง ปรากฏว่าสวยงามมีกำแพงลายล้อม มีประตูเมือง มีอะไรอุดมสมบูรณ์ มากมาย แกก็เลยขึ้นไปยังเกาะนั้นคิดว่าวันนี้แหละเราจะขึ้นไปเป็นพระราชาในเกาะนี้ แต่หารู้ไม่ว่าเกาะนั้นเป็น อุทสนรก อุตสทนรก คือเป็นนรกแห่งหนึ่ง แต่ปรากฏแก่นายมิตรวินทุกะนั้นเป็นเหมือนเมืองที่ประดับประดาตกแต่งสวยงามไว้แล้ว แกก็ขึ้นไป ในเมืองนั้น เดินไปเดินไปก็ไปพบบุรุษคนหนึ่งที่โดน ทันตกรรมอยู่บุรุษนั้นก็คือสัตว์นรกแต่ปรากฏแก่นายมิตรวินทุกะนั้นเป็นเหมือนบุรุษคนหนึ่งประดับประดาด้วยเครื่องประดับอลังการสวยงามยืนอยู่แล้วมีเสิร์ดดอกบัวประดับอยู่บนศีรษะมีสร้อยสังวาลคล้องอยู่สวยงามนั่นปรากฏแก่นายมิตรวินทุกะแกก็เลยเข้าไปถามว่า บุรุษผู้เจริญ ท่านได้ประดับเครื่องอลังการอันสวยงามเหลือเกิน ท่านคงประดับมานานแล้วขอให้ผมได้ประดับบ้างเถอะ นะ สัตว์นรกนั้นก็ตอบนายมิตรวินทุกะว่านี่ไม่ใช่เครื่องประดับ นี่เป็นเครื่องทันตกรรมที่เห็นเสิร์ดอยู่บนหัวของเรานั้นไม่ใช่เสิร์ดดอกบัว นั่นคือจักรกรดที่กำลังบดขยี้ศีรษะของเราอยู่เลือดไหลเป็นทางอยู่อย่างนี้ท่านไม่เห็นหรือ นะนายมิตรวินทุกะก็บอกว่าท่านอย่าพูดอย่างนั้นเลยท่านได้ประดับสวยงามมีสร้อยสังวาลอยู่ตรงอกแล้วก็มีจันแดงทาตัว ไปหมดแล้วก็มีเครื่องประดับประดาตกแต่งสวยงาม สัตว์นรกได้ฟังดังนั้นก็นึกว่านี่คนที่ได้ประพฤติผิดในมารดาบิดา ได้มาถึงแล้ว นะ แสดงว่าเราจะพ้นจากเวรตรงนี้แล้วเราเสวยเวรมาเสวยทุกข์ทรมานมานานพอสมควรแล้วจะพ้นจากเวรแล้วสัตว์ผู้ทำกรรมบาปช้าต่อมารดาบิดา จะมาชดใช้แล้วแกก็เลยยกเสิร์ชที่ประดับเป็นจักรกรดนั้นครอบให้แก่นายมิตรวินทุกะ พอเสิร์ชนั้น ครอบนายมิตรวินทุกะแล้ว ก็รู้ทันทีเลยว่านั่นไม่ใช่เสิร์ชดอกบัวแล้วแต่เป็นจักรกรดและเครื่องจองจำ นะเครื่องจองจำที่เป็นเครื่องทัณฑกรรม ที่ให้ได้รับความทุกข์ทรมานที่ประพฤติผิด ในมารดาบิดา นี้เป็นกฎแห่งกรรมและมีมาอยู่ในชาดกที่นายมิตรวินทุกะประพฤติผิดในมารดาแล้วมาเสวยวิบากกรรมในนรก แห่งนี้ ที่เป็นนรกจักกรดปั่นหรือว่าบดขยี้ศีรษะให้แหลกเป็นจุนวิจุนไป ได้รับความทุกข์ทรมานมากมายด้วยการประพฤติผิดในมารดาบิดาเพียงแค่เท่านั้น ญาติโยมสาธุชนฟังมาถึงตรงนี้ก็คงจะนึกว่า แล้ว บุคคลหรือว่าคนที่ประพฤติผิดในมารดาบิดาอยู่ในขณะนี้จะเป็นเช่นไร เพราะว่าตามสื่อต่างๆนั้นก็มีข่าวคราวดังที่ญาติโยมได้เห็นอยู่แล้วนั่นคือกรรมอันบาปช้ากรรมอันลามกเลยทีเดียวสำหรับ ตัวอย่างที่ยกมาให้สาธุชนได้รับฟังในวันนี้ก็เป็นเรื่องมีมาในชาดก ที่ พระพุทธเจ้าท่านตรัสแสดงไว้ และ สาธุชน ผู้ฟังรายการธรรมะสู่สันติก็คงจะ ได้สารธรรมจากรายการธรรมะสู่สันติบ้างไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้อาตมาภาพในนามของคณะสงฆ์วัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามคณะผู้จัดทำรายการธรรมะสู่สันติ ขอลาท่านสาธุชนไปก่อน พบกับรายการธรรมะสู่สันติได้ในครั้งต่อไป ขอความสุขความเจริญและความรุ่งเรืองในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร